ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai ช่วงเช้า บทความของคุณผักกาดหอม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ แปดปีลุงตู่อยู่หรือไป การเมืองก็เหมือนดนตรีมีจังหวะ วันนี้หนึ่งสิงหาคม ก้าวเข้าสู่เดือนสำคัญ เดือนที่ลุงตู่ต้องตอบคำถามเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งนายกแปดปี ชนิดที่ทั้งคนถามและคนตอบต้องเบื่อไปตามๆกัน วันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม คือวันครบแปดปีนับตั้งแต่ลุงตู่อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่จะเป็นวันสุดท้ายการอยู่ในเก้าอี้นายกรัฐมนตรีตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ที่ระบุว่า นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน แปด ปีมิได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ แต่มิให้นับรวมระยะเวลาในระหว่างที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปหลังพ้นจากตำแหน่งหรือไม่ นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ถกเถียงกันมาเป็นปีๆแล้วว่า การนับวาระเริ่มต้นและวาระสิ้นสุดในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของลุงตู่นั้น ต้องเริ่มนับจากไหนและจบลงเมื่อไหร่ เรื่องเดียวกันแต่นับไม่เหมือนกัน ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ ไล่ไปตามเหตุการณ์ เกิดรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากนั้นวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้ ลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีมาครบ แปด ปีเต็ม ฉะนั้นจุดเริ่มต้นการเป็นนายกรัฐมนตรีของลุงตู่มาจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา สิบเก้า บัญญัติเอาไว้ดังนี้ พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนหนึ่ง ตามมติของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และรัฐมนตรีอื่นอีกจำนวนไม่เกิน สามสิบห้า คน ตามที่นายกรัฐมนตรีถวายคำแนะนำ ประกอบเป็นคณะรัฐมนตรี มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน ดำเนินการให้มีการปฏิรูปในด้านต่างๆ และส่งเสริมความสามัคคี และความสมานฉันท์ของประชาชนในชาติ จะเห็นได้ว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มิได้กำหนดวาระการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีไว้ แต่มีบทบัญญัติเกี่ยวกับความสิ้นสุดลงของนายกรัฐมนตรี คือมาตรา ยี่สิบ วรรคสอง บัญญัติว่า ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเมื่อขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามวรรคหนึ่ง หรือเมื่อมีกรณีตามมาตราเก้าวงเล็บหนึ่งหรือวงเล็บสอง มาตราเก้าที่นำมาใช้โดยอนุโลมคือ สมาชิกภาพของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติสิ้นสุดลงเมื่อ วงเล็บหนึ่งตาย วงเล็บสองลาออก หมายความว่าภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลุงตู่จะพ้นหน้าที่ได้มีสองกรณีคือตายและลาออกเท่านั้น ไม่มีการนับวาระ และเมื่อพิจารณาในคำปรารภของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบข้อความที่สำคัญ คณะรักษาความสงบแห่งชาติจึงจำเป็นต้องเข้ายึดและควบคุมอำนาจการปกครองประเทศเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และประกาศให้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิ้นสุดลง ยกเว้นความในหมวดสอง พระมหากษัตริย์ โดยได้กำหนดแนวทางการแก้ปัญหาไว้สามระยะคือ ระยะเฉพาะหน้า เป็นการใช้อำนาจสกัดการใช้กำลัง และการนำอาวุธมาใช้คุกคามประชาชน ยุติความหวาดระแวง และแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคม และการเมืองการปกครอง ที่สะสมมากว่า หก เดือนให้คลี่คลายลง เพื่อเตรียมเข้าสู่ระยะที่สอง ซึ่งจะจัดให้มีรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว จัดตั้งสภาขึ้นทำหน้าที่ในทางนิติบัญญัติ และให้มีคณะรัฐบาลบริหารราชการแผ่นดิน แก้ไขสถานการณ์อันวิกฤต ให้กลับคืนสู่สภาวะปกติ ฟื้นฟูความสงบเรียบร้อย ความรู้รักสามัคคี และความเป็นธรรม แก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคม การเมือง การปกครอง จัดให้มีกฎหมายที่จำเป็นเร่งด่วน จัดตั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติ และองค์กรต่างๆ เพื่อให้มีการปฏิรูปในด้านการเมืองและด้านอื่นๆ และให้มีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่วางกติกาการเมืองให้รัดกุม เหมาะสม ป้องกันและปราบปรามการทุจริต สามารถตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็วและเป็นธรรม ก่อนจะส่งมอบภารกิจเหล่านี้แก่ผู้แทนปวงชนชาวไทย และคณะรัฐบาลที่จะเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินในระยะต่อไป คำปรารภมิได้ระบุเงื่อนเวลาการดำรงตำแหน่งของรัฐบาลคสช.แต่พูดถึงภารกิจก่อนส่งมอบให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ความหมายก็คือ นายกรัฐมนตรีในรัฐบาลคสช.สามารถอยู่ในตำแหน่งได้จนถึงวันนี้คือ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือนานกว่า แปด ปีก็ได้ หากมีความสามารถมากพอและประชาชนยอมรับ ฉะนั้น วาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีระหว่างรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับจึงแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หากลองตั้งตุ๊กตาเพื่อให้เห็นความชัดเจนของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่คาบเกี่ยวรัฐธรรมนูญสองฉบับจะนับอย่างไรกันแน่ อย่างที่บอกข้างต้น หากลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีรัฐบาลคสช.ลากยาวเกินวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่เดียวกัน รัฐธรรมนูญใหม่กำลังประกาศใช้มีบทบัญญัติห้ามเป็นนายกรัฐมนตรีเกินสองสมัยหรือ แปด ปี การเลือกตั้งจะมีช่วงปลายปีนี้ และลุงตู่ประกาศจะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งจะนับอย่างไร เพราะลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีเกิน แปด ปีตามรัฐธรรมนูญใหม่ไปแล้ว ครับ ที่ยกตัวอย่างที่เป็นไปไม่ได้นี้ขึ้นมา เพราะอยากจะชี้ให้เห็นว่าปัญหาอาจมีทั้งจากกฎหมายและคน ความจริงที่ปรากฏในขณะนี้คือ ลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีครบ แปด ปีในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ หากนับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่หากเริ่มนับตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เป็นวันโปรดเกล้าให้ลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็จะไปครบ แปด ปีในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปัญหาที่เถียงกันอยู่ในขณะนี้คือจะเริ่มนับตั้งแต่วันไหน ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งเฉพาะมีตำแหน่งเดียว แต่ปัญหาคือการนับวาระการดำรงตำแหน่งห้ามเกิน แปด ปี เพิ่งจะบัญญัติในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ขณะที่รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มิได้ระบุวาระการดำรงตำแหน่งเอาไว้ จะเป็นกี่ปีก็ได้ นั่นแสดงให้เห็นว่าเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับ ระบุวาระการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีเอาไว้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และความแตกต่างนี้จะสามารถนำมานับเป็นวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ต่อเนื่องได้หรือไม่ เดือนสิงหาคม จังหวะชีวิตของลุงตู่กลับมาตุ้มตุ้มต่อมต่อมอีกครั้ง รอฟังศาลรัฐธรรมนูญครับ แต่กว่าจะมีคนยื่นตีความ กว่าศาลจะวินิจฉัยไม่ใช่วันสองวัน อาจจะเลยช่วงไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปก ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ไปแล้ว ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ